ที่ลูกค้าส่วนมากที่พี่ฟ้าทำงานเนาะเขาต้องการจริงๆ โอเค Twitter ก็ส่วนมากเรื่องของการเทรน TikTok ก็เรื่องของการปักตะกร้า การทำคอนเทนต์ต่างๆ Facebook เรื่องของการโพสต์ภาพใช่ไหมคะ ส่วน Instagram นี่ก็จะเป็นเรื่องของ Story การประชาสัมพันธ์การโฆษณา ซึ่งถ้าหนูสามารถทำแพลตฟอร์ม 4 อันนี้ได้ ให้คงที่เรื่องของยอดกดไลค์คอมเมนต์ต่างๆ ให้เสถียรได้พรีเซนเตอร์นี่คือมาแน่เลย และยาวด้วย พี่ฟ้ากล้า confirm เลยว่า อย่างตัวพี่ฟ้าเองตลอดระยะเวลา 3 ปี โอ้โหพรีเซนเตอร์เยอะมากค่ะ ถ้าให้ย้อนกลับไปของพี่ฟ้าก็นับไม่ถ้วนเหมือนกัน ว่าครองพรีเซนเตอร์มาแล้วกี่ตัว และลูกค้าประทับใจหมดทุกตัวค่ะ เรื่องการกิจกรรมเรื่องของการครีเอทีฟงานต่างๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวน้องเข้ากองปุ๊บ หนีไม่พ้นค่ะ เรื่องของสปอนเซอร์ที่หนูจะต้องลงงาน ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่จะต้องเจอลงงานลูกค้าลงให้ครบ แล้วอย่าสักแต่ว่าจะลง ลงที่นี้หนูก็ต้องคิดด้วยว่าลงแพลตฟอร์ม แต่เขาจะต้องแจ้งอยู่แล้วว่าลง Facebook ลง Instagram ลงนั่นนี่นู่น พยายามคิดคอนเทนต์ด้วยในการที่จะลงยังไงให้ได้ยอดไลค์ลงยังไงให้มันน่าสนใจ เพราะลูกค้าสปอนเซอร์นี่แหละค่ะ ที่อาจจะดีลให้เราไปเป็นพรีเซนเตอร์หลังจากจบการประกวดก็เป็นได้นะคะ เหมือนที่ผ่านมาก็มีหลายตัวที่จบการประกวดไปแล้วก็ดีลพี่ฟ้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเป็น trick ให้น้องๆได้เอาไปใช้กัน มีใครอยากถามอะไรไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียล ยกมือถามได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ
คนดูขึ้นไป1,000ถ้าไลฟ์สดแบบไม่ติดตะกร้าอย่างเงี้ยครับ คนดูขึ้นไป1,000 2,000อะไรเงี้ยทำได้ แต่ว่าพอจะฝึกติดตะกร้าปุ๊บเหมือน TikTok อะครับ มันกดคนดูเหลือแค่ 90 100 70 แล้วยอดขายมันก็น้อยอย่างเงี้ยครับ เราจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างครับ ขอบคุณครับ
ขอดื่มน้ำนิดนึงก่อนได้ไหมคะ คำถามคือ เวลาที่เราไลฟ์เล่นแล้วเราไม่ปักตะกร้า คนดูจะเยอะ แต่ถ้าสมมติว่าเราปักตะกร้าแล้ว คนดูลดลง คำถามคือเราคิดว่าที่คนดูลดลงเป็นเพราะ TikTok กดหรือคนดูเลือกที่จะไม่ดูเอง อาจจะทั้งคู่ใช่ไหมคะ คำถามคือจะแก้ยังไง สำหรับหนูนะ ถ้าคิดว่าถ้ามันเป็นเพราะว่า TikTok กด ก็คงอาจจะต้อง สอบถามกับทาง TikTok นะคะ ว่าเราจะมีวิธีแก้ยังไงกับระบบหลังบ้านนะคะ เพราะว่า TikTok น่าจะต้องมีวิธีที่จะต้องแก้ไขเรื่องของระบบหลังบ้านว่าจะต้องทำยังไง แต่ถ้าเป็นเพราะคนดู เราก็อาจจะต้องหาวิธีกลยุทธ์ว่าจะต้องทำยังไงในการไลฟ์สดที่จะทำให้วิธีการขายของของเรามันไม่น่าเบื่อ คนอาจจะเบื่อก็ได้ อาจจะต้องกลับมาย้อนถามที่ตัวเราว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราไลฟ์ปกติ แล้วคนดูเยอะ แต่เราปักตะกร้าแล้วคนดูน้อย อาจจะต้องพิจารณาที่ตัวเราด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเราไลฟ์ปกติ กับเราปักตะกร้า แสดงว่าเราปักตะกร้าแล้วเราอาจจะ ไม่สามารถที่จะขายของแล้วดึงคนดูได้มากพอ กลยุทธ์ในการขายของของเรา อาจจะ ไม่ดีพอค่ะ ใช่ คือจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวจริงๆฟ้าว่ามันก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าการไลฟ์ TikTok บางทีอยู่ในช่วงเวลาการมองเห็นด้วย โดยเฉพาะในช่วงนี้ TikTok ก็มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีไม่เกี่ยวที่ตัวเราด้วยนะคะ บางทีอยู่ที่ช่วงเวลา อยู่ที่การมองเห็นด้วย บางทีก็โดนปิดกั้นบ้าง โดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งมีแม่ค้าออนไลน์เยอะ ปัญหาการไลฟ์สดก็เยอะมากขึ้นด้วยเงี้ยค่ะ ใช่ หลักๆก็อาจจะต้องมีการสอบถามกับทางหลังบ้าน อาจจะต้องมีทีมหลังบ้านของ TikTok คอยดูแลด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะผม มีน้องๆนางงามคนไหนอีกไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ฟ้านะคะ
ค่ะ
อันนี้ตัวสำรองค่ะ นะคะ เนื่องจากว่า หนูนะคะได้ไลฟ์สด TikTok แล้วคนดูเนี่ยเพิ่มขึ้นและหนูโดนตักเตือน จาก TikTok ว่า มีความแบบว่าไม่เคลื่อนไหว แต่ทั้งที่พูดคนดู 2,000 3,000 แต่ทำไมอยู่ๆแบบว่า TikTok มันแจ้งเตือนว่าไม่มีความเคลื่อนไหว แล้วพอเสร็จปุ๊บทำยังไงหนูจะได้สติกเกอร์เพิ่มอะคะ
สรุปเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวนะคะ
คนนะคะเคลื่อนไหว แต่ ยอดเงินก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ทำไมพี่ฟ้างงล่ะคะไม่เห็นจะยากเลยค่ะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
คนดูประมาณ 2,000 3,000 คน แล้วพอเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
TikTok จะออกกฎมาว่า เธออ่ะไม่เคลื่อนไหว เธอไม่เคลื่อนไหวแล้วมันให้ เลื่อนจิ๊กซอว์ แล้วบางทีก็จะโดนเตือนว่ามีอนาจาร รูปหยาบคาย แล้วพอแต่โดนเตือนบ่อยมาก แล้วก็โดนตัดการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดนลดจาก 3-4 พันเหลือ 1,400อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรทำอย่างไรคะ แล้วโทรหา TikTok เลยเหรอ โอเค
หนึ่งทำใจสองลองไม่ต้องไลฟ์ดูไหมคะ
จะดีเหรอคะ หนูทำเพื่อองค์กรเลยนะคะ
ทำเพื่อคนดูค่ะ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นก็อาจจะต้องสอบถามดูค่ะทางหลังบ้านอันนี้อาจจะไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของระบบหลังบ้านล้วนๆเลยค่ะ
ครับ ค่ะ ค่ะ หลังบ้าน
ใช่ใช่
หนูไม่ผิดใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ผิดค่ะไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิด
ใช่
โอเค TikTok อีก
น่าจะเป็นระบบขัดข้องค่ะขัดข้อง ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ มีน้องๆคนไหนอีกไหมคะที่รู้สึกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ EQ Miss Grand ปัตตานีนะคะ หนูอยากจะรู้เทคนิคในการไลฟ์สดอะค่ะ ทำไงให้ไลฟ์สดไปด้วยในการขายของไม่ให้น่าเบื่อเป็น มีกลยุทธ์ยังไงให้คนเข้ามาดูเราแล้ว อยากจะกดตะกร้าเหมือนเวลาหนูดูบอสไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูมีความสามารถพิเศษไหมคะ
หนูจะเล่นละครได้ค่ะ ของหนูเวลาไลฟ์หนูจะหาตัวละครหนึ่งตัวละครขึ้นมาในไลฟ์นั้น อย่างเมื่อวันก่อนหนูลองเป็นคุณป้าอาหารตามสั่ง แล้วคนดูเข้ามาก็จะเป็นลูกค้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะลองเล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ อย่างเช่นช่วงวันครูหนูก็เป็นคุณครูเพ็ญศรีคนดูเข้ามาก็เป็นนักเรียน มันก็จะมีบางวันที่คนชอบบางวันคนก็ไม่ชอบ หนูก็เลยอยากรู้ว่าเรามีวิธีการพูดยังไงให้มันน่าสนใจมากขึ้นแล้วทำให้คนอยู่กับเราจนครบชั่วโมงที่เราตั้งไว้ค่ะ
แล้วเราลองเคยถามคนในไลฟ์ไหมคะว่า อยากให้หนูทำอะไรอะไรเงี้ยเคยลองถามไหมคะคนดูมากสุดเท่าไหร่คะ
ของหนูตอนนี้คนดูอยู่ที่8คนค่ะ แต่ก็ไลฟ์ทุกวันเพื่อเปิดการมองเห็นคือมีคนแนะนำหนูมาว่าให้ลองทำอะไรใหม่ๆจากที่นั่งไลฟ์สดปกติพูดคุยปกติเงี้ยให้หาอะไรลองทำดู
เมื่อเช้าคนดูเท่าไหร่คะ
เมื่อเช้าคนดู